ย้ายแล้วรูปปั้นครูกายแก้วหลังผิดกฎหมายควบคุมอาคาร คุณไพโรจน์ทุ่งทองประธานเจ้าที่บริหารบริษัทสวนลุมไนท์บาซ่ารัชดาภิเษกจำกัดนะคะ เจ้าของโรงแรมเดอะบาซ่าแบงคอกเปิดเผยว่าตอนนี้เนี่ยเขาได้กลับมาเป็นผู้บริหารของโครงการแล้วนะคะ แล้วก็กำลังเร่งเคลียร์ปัญหาเรื่องรูปปั้นครูกายแก้วค่ะ หลังจากทางการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟทสั่งให้ย้ายออกจากพื้นที่ภายในวันที่ 30 ธันวาคมนี้นะคะ พร้อมกับให้บริษัทค่ะ จ่ายค่าปรับเป็นเงินจำนวนกว่า 1.3 ล้านบาท เนื่องจากว่าในพื้นที่บริเวณนี้เนี่ยห้ามก่อสร้างใด ๆ ตามกฎหมายควบคุมอาคาร โดยทางโรงแรมก็ได้มีการจ่ายค่าปรับไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องนี้ และในวันนี้ค่ะ 28 ธันวาคม 2566 ทางโรงแรมก็จะเริ่มทำการย้ายรูปปั้นครูกายแก้ว แล้วก็รูปปั้นจิ้งจอกเก้าหางออกไปนะคะ แล้วก็จะมีการปรับพื้นที่ด้านหน้าทำเป็นลานกิจกรรมเพื่อรองรับลูกค้าที่จะมาพักที่โรงแรมค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็มีอัตราการเข้าพักอยู่ที่ 80-85%ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวต่างชาติ และในปีหน้าเนี่ยก็จะเริ่มกลับมาทำการตลาดมากขึ้นนะทั้งโรงแรมแล้วก็พื้นที่เช่าร้านค้าต่างๆ นั่นเองค่ะ